โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าครูเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง แอดไลน์มาเบอร์นี้เลยครับ แล้วก็ขอฝาก Facebook ครูเอครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook นี้ครับ เขมชาติดวงมณี แล้วก็เพจของผมครับ ร่วมกับพี่ลุงครับ ซื้อขายอุปกรณ์ตกกุ้ง เป็นเพจที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยครับ เป็นเพจซื้อขายอุปกรณ์ตกกุ้งที่ใหญ่ที่สุด สวัสดีครับ วันนี้จะพาสมาชิกทุกท่านมาดูคันมือสองครับ เราจะดูยังไงว่าเป็นคันมือสอง จุดแรกที่เราจะดูเลยนะครับ นี่ครับ ดูรอยนะครับ เราใช้กล้องขยายดู ดูรอยต่างๆบนคันครับ คันมือสอง ส่วนใหญ่จะมีรอย แล้วบริเวณด้ามครับ โห คันนี้นี่ใหม่กิ๊บเลยครับ คันมือสองส่วนใหญ่มันจะเป็นรอยแมวข่วนครับ จะมีรอยแมวข่วนอยู่บริเวณด้าม แต่คันนี้ไร้ริ้วรอยเลยครับ เป็นคันมือสองที่สวยมากครับ เราก็ไล่ดูไปครับ ตรงแบงค์ ตรงด้าม ไล่ขึ้นไปเรื่อยครับ ใช้กล้องหรือกล้องโทรศัพท์ที่ขยายได้นะครับ เราจะเห็นภาพชัดๆ แล้วเราดูตรงนี้ครับ ตรงปลายครับ ตรงปลายของคันครับ บางอันนะครับ ถ้าเป็นคันมือสองมันจะแตกครับ สำหรับพ่อค้าหรือแม่ค้าที่ขายคันมือสองต้องบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ไม่ควรที่จะย้อมแมวให้ลูกค้านะครับ ถ้าเราย้อมแมวไปหนึ่งรอบมันก็จะเสียประวัติครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนน็อตที่ท้ายคันครับ หมุนน็อตคลายออกมาครับ ดูแบงค์หรืออะไรที่อยู่ข้างในคัน คันตกกุ้งทุกคันจะดูได้ครับ จะถอดออกมาดูได้ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนอะไรได้ครับ พอเราถอดตูดออกมานะครับ เราก็สังเกตดูว่าแบงค์ข้างในสภาพเป็นยังไง เราสังเกตดูแบงค์จะต้องเป็นวัสดุเดียวกันนะครับ เป็นวัสดุชนิดเดียวกัน ไม่มีการต่อไม่มีการติดกาว แบงค์มันจะมีขนาดพอดีครับ ส่วนที่เราดูง่ายสุดก็คือตูดคันครับ เราสังเกตดูตรงนี้มันจะมีรอยอยู่นิดหนึ่งครับ แสดงว่าเจ้าของของคันเนี่ยไม่ได้ใส่ที่รองคันครับ ปกติแล้วเขาซื้อคันแพงไปนะครับ หรือคันตกกุ้งทุกคันเนี่ยจะใส่ตัวรองตูดครับที่รองตูดคัน แล้วเราก็มาดูที่แบงค์ครับแต่ละท่อน ซึ่งคันนี้มีอยู่สี่ส่วนครับ เรามาดูท่อนแรกกันครับ นี่ครับ จะไม่มีกาว จะไม่มีการแตก จะเป็นเนื้อชิ้นเดียวกัน จะไม่มีการต่อ จะไม่มีการหัก จะไม่มีรอย นี่คือแบงค์ที่คุณภาพสูงครับ แล้วก็ไม่ได้ย้อมแมว แน่นอนครับ ที่ปลายไหมครับ มีการมัดเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นแบงค์แรกกับแบงค์ที่สองนะครับ มันจะอยู่ในท่อนเดียวกัน มันจะดึงออกมาไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่ตัดปลายไหมออก มันจะดึงออกมาไม่ได้ และที่สำคัญเราดูที่ตูดตรงแบงค์ของแต่ละตัวครับ นี่ครับ เราหมุนดู มันจะต้องไม่มีกาวหรือไม่มีรอยแตก นี่ครับ เป็นเนื้อเดียวกัน ซูมให้ดูชัดๆเลยครับ นี่ครับ เราดูคันมือสองว่าคุณภาพกี่เปอร์เซ็นต์เราถอดออกมาดูเลยครับ ใช้กล้องขยายดูชัดๆเลยว่าโดนย้อมแมวมาหรือเปล่า ถ้าย้อมแมวมาแล้วเจ้าของเขาไม่บอก สามารถคืนได้นะครับ แล้วเราก็มาดูที่กล่องครับ มันแตกหรือเปล่า สมบูรณ์หรือเปล่า ในกล่องก็จะมีซองนะครับ นี่ครับ กล่อง กล่องคัน ถ้ากล่องแตกเขาก็จะบอกว่ากล่องแตกครับ ไม่มีกล่องเขาก็จะบอกว่าไม่มีกล่อง นี่ครับ ตัวสำคัญจุกรองคันครับ สี่สิบบาทครับ สามารถทำให้คันมีคุณภาพหรือราคาแพงยังแพงได้ ดูที่ตูดครับนี่ครับ จะเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็ดูที่แบงค์ครับ ซึ่งคันนี้แบงค์จะมีอยู่ สี่ท่อนครับ รวมกับด้าม แล้วเราก็ดูที่ปลายไหมครับ ที่สำคัญนะครับนี่ครับ ระหว่างปลายไหมกับแบริ่งนะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้ครับ เราสังเกตดูที่ข้อต่อครับ ตรงระหว่างแบงค์ ที่หนึ่ง ส่วนที่เล็กที่สุดกับปลายแบริ่ง จะต้องไม่มีรอยกาวครับ ถ้ามีรอยกาวหรือมีรอยข่วนในการต่อสาย แสดงว่า เขาเปลี่ยนปลายแบริ่งมาครับ เพราะฉะนั้น คันนั้นก็คือการย้อมแมวครับ ตรงด้ามครับ ตรงด้ามครับ ด้ามนี้คือสิ่งสำคัญเลยครับ แล้วเรามาดูที่ข้างกล่องครับ อยากจะให้ความรู้ตรงนี้ครับ จุดแรกก็คือความยาวเมื่อเราดึงคันออกมาครับ มีความยาวเท่ากับ หนึ่งจุดแปด เมตร เมื่อเราหดคันจะเหลืออยู่ ห้าสิบห้า เซนติเมตรครับ แล้วก็ selection ครับ สี่แพ็คก็คือมี สี่ ท่อนครับ น้ำหนักรวม น้ำหนักรวมของคันทั้งหมดก็คือ สามสิบหก กรัม Top Diameter ก็คือส่วนที่บนสุดแล้วก็เล็กที่สุดครับ คือส่วนที่เป็น ส่วนปลายสุดครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหก ส่วนต่อไปครับ Butt Diameter ก็คือส่วนที่เป็นด้ามครับ หรือส่วนที่ใหญ่ที่สุด มีขนาด ห้าจุดสอง มิลลิเมตร แล้วก็สุดท้ายครับ วัสดุที่ใช้ทำคัน ก็คือเป็นคาร์บอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือรายละเอียดที่อยู่บนกล่องครับ สำหรับคุยก็อยากจะให้ความรู้นะครับ นี่คือความรู้ส่วนตัว ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ Facebook คุยครับ เขมชาติดวงมณี สามารถปรึกษาเรื่องตกกุ้งหรืออุปกรณ์ตกกุ้งได้นะครับ แล้วก็ฝากเพจผมด้วยครับ ซื้อขายอุปกรณ์ตกกุ้ง เป็นเพจตกกุ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ สมาชิกเยอะที่สุดครับ สี่หมื่นแปดพัน คนครับ เกือบ ห้าหมื่น แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สนใจสินค้าคุเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สามารถแอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ